เยี่ยมชมคลินิกความงามที่กำลังจะเป็นคลินิกเสริมความงามแล้วเร็วๆนี้นะครับ นอกจากพี่แบบมีแบบค่ายเพลงพี่มีวงดนตรีพี่มีผับพี่มีบาร์พี่ยังมีอันนี้นะ พี่มีคลินิกนะน้องพี่เอาไปดูคลินิกพี่ใหญ่4 ชั้น เดี๋ยวพี่พาไปดูคลินิกพี่โอ้กระบะคันนี้เลยเหรอ คันนี้เรามา เอาเบนไปเลยล่ะ
อ้าว
เบนขึ้นมาอยู่
มันเป็นว่าไป
เดี๋ยวให้ลงกันเลย เดี๋ยวพี่พาไปดูคลินิกของพี่น้องว่า คลินิกพี่อยู่ตรงไหนนี่คลินิกพี่นะน้องเห็นปะ หนูมาดูนี่ลูก ก่อนที่หนูจะแบบ นั่นนี่นู่น นี่คลินิกพี่ มี4 ชั้นจ้ะ คลินิกพี่มี4 ชั้นจ้ะ นี่จ้ะคลินิกพี่ หนูมาฉีดหน้าได้ลูกหนูมาใช้บริการทางการแพทย์ได้นะลูก นี่ หนูมาดูพี่ เร็วๆนี่พี่โฆษณาไปหนึ่ง นี่ GR Medical Clinic คลินิกพี่จ้ะ หนูมาดูเลยลูกหนูมาใช้บริการได้พี่ให้ส่วนลด พี่ให้ส่วนลดเลย มากลูกบิ๊กขอบคุณครับ หนูมาดูนี่ พี่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะพี่เป็นเจ้าของเข้าใจไหมที่จอดรถนี่หนูเห็นไหม ถ้าหนูกลับจากฟินแลนด์แล้วหนูอยากมาเสริมความงามหนูอยากแบบว่า หายความหน้าดำของหนูนะหนูมานี่ หนูมานี่ หนูมานี่ หนูมานี่มาดูนี่มาอันนี้คลินิกพี่ น้ำตาลมายัง ไม่มีใครมาหรอ
ยังค่ะบอส
ต้มตุนไข่มาดีดีซุ่ม เงือกจะไหนพี่น้องเงือกกล่องเท่าไหร่เงือกกล่องจังสี ขอส่วนลดหน่อยค่ะบอสบิ๊ก <laughs> พี่เปิ้ลสวัสดีครับ พี่เปิ้ลสวัสดีครับไม่ใช่เปิ้ลคนสวยใจดีพี่เปิ้ลน่ารักมากพี่เปิ้ลก็เป็นพี่เปิ้ลเป็นพี่เปิ้ลที่แบบ เป็นพี่สาวที่จริงใจแล้วเป็น ปีนี้ผมได้พี่สาวคนใหม่ อีกหนึ่งคน ที่แบบคอย support วงดนตรีโตเกียวคอย support สกาแฟเด้อเฮ้ย อัน เป็นพี่สาวผมได้พี่สาวคนใหม่เป็นเศรษฐีเมืองโคราช เป็นเศรษฐีแบบเศรษฐีนีแบบเก่งสวยรวย อันนี้ขอชื่นชมแล้วก็ขอโปรโมทพี่สาวนะเป็นเจ้าของโรงงานเป็นเจ้าของโรงงานชาสมุนไพร อันนี้ ขอแบบว่าชื่นชมพี่สาวออกสื่อหน่อยนะครับ หน้าเขาหนา ใช่ ถ้าสาวหมาไม้ฟินแลนด์มาฉีดที่ร้านพี่นะต้องฉีดเยอะหน่อยเพราะหน้าน้องมันหนา หน้าน้องมันหนานะเราต้องฉีดค่อนข้างหลายเข็มอยู่เนี่ยเข็มในถังนี้ก็คงไม่พอหน้าน้อง เนี่ยเห็นไหมนี่อันนี้คือ เห็นไหมทั้งโบท็อกฟิลเลอร์อันนั้นอันนี้หรืออะไรแล้วแต่ก็คือน้องต้องใช้อีกเยอะเลยแหละ นัดโกกิมันนี่โกกิไม่มาเลยนี่อยู่ใส่ ฮะอยู่ใส่โกกิอยู่ใส่ โอ้กันแล้วออกมาอีก บ้านอยู่ใส่พุ่นยุคบุญของขวดพุ่น
โต
ฉีดโบร้อยกับฟิลเลอร์เนี่ยจ้า บอกโกกิรู้บอกนี่พี่ชายอะไรสวนอยู่คลินิกเห็นบ่นี่ คลินิกอยู่ไหนคะคลินิกเราอยู่ที่ อำเภอเมืองขอนแก่น ใครอยู่ขอนแก่นมาเลยง่ายๆค้นหาเลย มันขึ้นใน Google แล้วมั้งมันมองมันขึ้นแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ ขึ้นแล้ว The Aura Medical Clinic ค้นหาเลย
แถวศาลหลักเมือง
มันอยู่ข้างศาลหลักเมืองนี่พี่น้องอยู่ข้างๆกันนี่แหละ อยู่ซอยอันนี้ร้านอาหารสุนทรี จริงๆน้องดูเร็วน้องมาใช้บริการคลินิกพี่นี่ไหมนี่ เห็นบ่นี่ กาแฟ เห็นไหม คลินิกพี่แบบมีห้องทรีทเมนต์อุ๊ยลูกค้ากำลังทรีทเมนต์อยู่นี่ก่อน ห้องยาห้องน้ำ ดูซิ เห็นไหม ดูซิเห็นไหม นี่สวัสดีครับ นี่เขากำลังงานกันอยู่ มีลูกค้า ลูกค้ากำลังทำอันนั้นลูกค้าใช่ไหมครับที่อยู่ข้างใน
ใช่ค่ะเป็นน้องโฟก โฮสอยู่ฟินคลับค่ะ
เอาเหรอ ใช่กับประกาศเข้าไปเช่นว่าวันผู้อื่น ถ้าน้องห้องฟรีขับเข้าไปได้ ทั้งนั้นนะ มีไปดูลูกค้าคนหล่อก่อน ใครนี่
ว่าครับ
เฮ้ยแก ไม่น่าล่ะมันขายดีขนาดนี้มันมาดูแลตัวเองอยู่นี่นี่หว่า ผู้บ่าวฟินขับ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรบ้างนี่
ทำทรีทเมนต์แล้วก็ดริปวิตามินผิวค่ะ
ดีวิตามินผิวป๊าด สีรอไปใส่
เดี๋ยวจะได้หลอกกับบอลครับ
พี่น้องมึงร่วง น้องโฟกฟินขับไม่น่าหรือหน้าใสขนาดนี้ที่ไหนได้เขามา ทำที่ The Aura Medical Clinic ตอนแรกนึกว่าใครไม่กล้าเข้ามานึกว่าลูกค้าได้แทบ บอกโกโดพี่นะครับ มีหลายเตียงนะมีหลายเตียงสามารถมาใช้บริการได้ ค้นหาเลย มีหลายเตียง เร็วๆนี้เขาก็จะแบบมีแบบทำนั่นทำนี่เสริมความงามความงามกันไปพี่น้องแล้วเรื่องนี้โกกีกำลังแบบ วางแผนอยู่นะวางแผนอยู่
55กับ52นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือสวยสวยตั้งแต่ทางเข้า
สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
เอาไหนแนะนำโปรโมชั่นหน่อยเร็วสมมุติเอามาคลินิก
ตอนนี้
พี่ว่าฟินแลนด์
โปรโมชั่นโบท็อกนะคะ อยู่ที่ 2,499 บาท ว่าจะเป็นฉีดลดริ้วรอยหรือว่าฉีดปรับรูปหน้าให้หน้าเล็กหน้าเรียวได้เลย 2,499 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากควบคุมน้ำหนักอยากควบคุมความหิว
ครับ
สัปดาห์ละ 1,999 บาทเท่านั้นค่ะ เข้ามาปรึกษาได้เลย
จิ้ม
ใช
พี่น้องส่มมุติเนี่ยเขาไม่จิ้มปากกาดิ
ไม่ต้องอดอาหารให้ยุ่งยาก มีตัวช่วยพิเศษ
ใช่
แม่แซม
เมียแซ่บลงจากโลกเดียว
8 กิโล
แต่เกือบ10แล้วค่ะ
เว้
เดือนเดียวนะคะภายในเดือนเดียว
ย ใครสนใจ สามารถทักเพจมาได้เนาะเพจเดี๋ยวว่าเราเนาะ
สองอัน
ทักเพจมาได้พี่น้อง
อันนี้ไหมแม่
เดี๋ยวจะไปปักปากกาเด้ออยากความใช่ คือปักปากกาทุกคนปักปากกา มันจะเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งไม่ต้องไปผ่ากระเพาะแล้วซุมือนี่พี่น้อง เขาไม่ต้องไปเจ็บท้องเจ็บใส่แล้วจิ้มเอาปากกามาจิ้มท้องจิ้มใส่เข้ากับสวยได้ไหมพี่น้อง ปักปากกาจิ้มท้องก็สวยได้นะครับปักปากกาจิ้มตามร่างกายก็สวยได้แต่สมัยก่อนมันต้องไปผ่ากระเพาะต้องไปนั่นไปนี่คุ้มอาหารหรือว่าแบบเขาควาดกับลำบากกับพี่น้องเนาะแต่ว่าซุมือนี่กะ นวัตกรรมมันก็มากขึ้นหลายขึ้นก็เก่าสินะ มาเปิดกทมหน่อย คลินิกอยู่ไหน อยู่ แถวศาลหลักเมืองขอนแก่นครับ อาทิตย์ละพันเข็มเท่าไหร่อาทิตย์ละพันกว่าบาทเอง อาทิตย์ละพันกว่าบาท3 เดือนเจ้าสิเพรียว เจ้าเวนติสู้มือนี่อินฟูดารานักร้องเป็นอย่างคือจอยง่ายแท้เขาก็พักปากกาเมื่อละ <laughs> บอกเราสนใจปากกาเตรียมเลย อันนี้บอกเขาปักหมุดอันนี้บอกเมียนลิงอันคลินิกเนี่ยเอาลิงคลินิกมาเมียนเห็นเนี่ย
ขอไลน์
หรือว่าลาย
ไลน์
ปกติจ้องผ่านไหน
หรือเพจก็ได้เอาเพจไปคอมเมนต์ก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวปักเพจก็ได้
โอเค
เพจเฟซบุ๊ก
นึกว่าน้องโกกิ ปากกาลดอีกได้ไหมคะ มาเข้ามาสอบถามก่อน แม่แซมมี่อ่ะจากหนักเป็น100 กิโล100 กว่ากิโลตอนนี้โอ้โห ลงมาเยอะมากปักปากกาแบบมันจะไม่หิวข้าวแล้วมันจะไม่ใช่แบบขายฝันขายฝันกินชงดื่มไม่หิวข้าวยังไม่ใช่จ้าอันนี้ฉีดเข้าร่างกายของจริงจ้าแล้วก็ถูกต้องไม่อันตราย เดี๋ยวปักหมุดคลินิกให้อยู่ขอนแก่นนะมาปักเอาเลยปักปากกาผอมแบบรุ่นใหม่สู้มือนี้นักร้องดาราเขาก็ปักปากกาเบอร์ละพี่น้อง เขาจังจอยเร็วแบบนั้นไม่เห็นทีเขาปักกันจอยบึมบึมอยู่3 เดือนเดือนเดียวก็จอยแล้ว และไม่อันตรายด้วย ปักเข้ามาเลยเดี๋ยวจะอันนี้ให้ มันในบ้านขึ้นเดี๋ยวไปรอสักครู่ รอครูสัก เมนมากๆสักสองเมนบ่อยๆอันนี้ใส่ยูเสื้อ ผู้ใด
คลินิก
อ๋อโอเค เมนสองเทือเมนสองเทือ ไปตอนนี้ละงั้นประสันโปรดีครับ มาเลยมาเลยมาสอบถามมารับสิทธิ์ไว้เลยนี่ไงปากกาตัวอย่างปากกาอยู่ไหนมี
นี่ค่ะว่า
นี่ดิปากกา
นี่เลย
นี่
ใช่ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างส่วนหนึ่งที่ลูกค้าใช้ไปแล้ว
ไม่ใช่แซมใส่ไปแล้วนี่แซมมี่
ขึ้นไหม
เราปักปากกา
ของแท้ของแท้
นี่แซมมี่ เอามาแล้วเดี๋ยวปักให้
บอสไหนบอสโกกิ
วัดโอเคใช่ค่ะ
ชิป อันนี้ปักก็จะเลิศนะบอกไว้ก่อนนะนี่นะ นี่นะพี่น้องปักกับอันนี้เขาจะปักตรงไหนฮะ
หน้าท้องค่ะ
ปักตรง รอบสะดือค่ะ
ตรงนี้บอก
ใช่ค่ะบริเวณหน้าท้อง
ใช่
ปักตรงนี้พี่น้องจึก จึกอ้า ก็ผอมได้
ค่ะ ค่ะวันนี้ทำสูตรไหน
อันนี้
ซูเปอร์วิง
บอกน้องเนาะ
จักบาทว่าสัน
สัปดาห์ละ 1,999
สัปดาห์ละ 1,999
ใช่ค่ะ
คอร์สหนึ่งกี่เดือนสมมติ
หนึ่งโปรโตคอล4 ครั้งก็คือ1 เดือนใช่ค่ะ
1 เดือน
1 เดือนลดได้3 ถึง 6 กิโลขึ้นอยู่กับ การควบคุมการกินด้วยค่ะ แล้วก็การออกกำลังกายร่วมอะไรเงี้ยถ้าอยากลดเร็วก็ต้อง
แต่ไม่แซมไม่คุมอะไรเลยแม่แซมมันแม่แซมมีแต่ว่าไม่กินข้าว
กินแซ่บ
กินยังไงไม่จะหลั่นออกแม่แซมมา
มันจะทำให้เรากินได้น้อยลงใช่ค่ะ
อันนี้จริงเพราะว่าแม่แซมน่ะแต่งหน้าให้ทุกวันปกติแกจะกินอาหารไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยทุกวันนี้ โมทาแล้วก็บอกกิน
มันจะอิ่มอัตโนมัติเลย
มันบ่อยากเขา โบท็อก100 ยูกี่บาทจ๊ะ
โบท็อก100 U ตอนนี้โปรโมชั่นจาก 8,900 เหลือ 5,900 บาทค่ะ
พี่น้องมาแม่เร็ว
มาเรียวน้องตา
ยังตามมาแล้วสีดอีนี่ก้อนมูนี่สีดพร้อมนี่
ก็ดี hangover detox ด้วยไหมคะวันนี้ แบบฟื้นฟูร่างกายบำรุงเลือดบำรุงตับ สำหรับคนที่พักผ่อนน้อย